ครับก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็เป็นการเขียนชิ้นส่วนเครื่องกล ชุด Clapper นะครับ Clapper block ชิ้นส่วนของเครื่องใสนั่นเอง สำหรับวันนี้นะครับครูเบสก็มาแนะนำการเขียนชิ้นส่วนชิ้นที่หนึ่งที่มีชื่อว่า Swivel plate นะครับ ในรายวิชาเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์นะครับระดับปวสสอง ขั้นตอนแรกเลยนะครับ งานเราเนี่ยเราต้องดูก่อนว่ามันเป็นงานสมมาตรหรือไม่นะครับ งานสมมาตรก็คืองานที่มีเส้นแบ่ง center line ตรงกลางแล้วมีการ ฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยเท่ากันนะครับ นี่เขาเรียกว่างาน symmetry หรือสมมาตรนั่นเอง งานตัวเนี้ยนะครับเขาฉายภาพด้านหน้าและภาพด้านข้าง ผมจะ ให้ เราสเก็ตตรงด้านหน้าเลยนะครับสเก็ตตรงด้านหน้าเลย แล้วก็เปิด หน่วย part มิลลิเมตรที่เราตั้งมาไว้ ด้านหน้านะครับก็ เลือกระนาบ front นะครับ front sketch เนาะคลิกขวาแล้วเลือกสเก็ต จากนั้นนะครับเราก็จะสร้างเส้น center line เป็นเส้นกึ่งกลางนำร่องขึ้นมาก่อน แล้วกำหนดขนาดนะครับ ขนาดสูงเท่าไหร่ สูงร้อยสี่สิบ เอ็ดนะครับแล้วก็ใส่ค่าเข้าไป จากนั้นผมก็จะป้อนค่า ตรงนี้ฮะ ความกว้างของเส้นรอบนอกเนี่ยผมจะทำการ offset ออก ซึ่งรวมแล้วเนี่ยสามค่านี้รวมกันก็คือ เก้าสิบเจ็ด มิล ผมก็จะใส่ แบ่งครึ่งก็คือเป็น สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ โดยใช้คำสั่ง offset พิมพ์ค่าเข้าไปครับ สี่สิบแปดจุดห้า ตรงคำสั่งครับให้เราติ๊กแค่ สาม อย่างครับ มีแค่นี้แล้วก็ ติ๊กไอ้ตัวที่ สาม ก็คือ by direction ก็คือเป็นการ offset ออก ทั้ง สอง ข้างนะครับ สี่สิบแปดจุดห้า นะครับ คลิกปุ๊บมันก็จะเด้งออกมา เราจะ add dimension หรือไม่ add ก็ได้นะครับเอาติ๊กถูกออกไป ถ้าไม่ add มันจะกลายเป็นเส้นสีฟ้านะครับ แล้วก็กำหนดขนาดใหม่ก็ได้ อันนี้คือทำให้ดูปกติก็ต้อง add นะครับ อ่า จากนั้นผมก็จะ สร้างเส้นปิดขึ้นมานะครับ สร้างเป็นกรอบสี่เหลี่ยมเส้นปิดขึ้นมา โดยใช้คำสั่งลาย นะครับ โดยใช้คำสั่งลายจากนั้น ที่ขนาดนะครับ dimension ตรงที่ อาร์ หนึ่งร้อยแปด เนี่ย มันสัมผัสกับจุดบนสุดล่างสุดของ หนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ด แล้วก็สร้างวงกลมขึ้นมาเลยนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมาเลย สร้างวงกลมขึ้นมาเลยนะครับ ลากมาแตะข้างบนวงกลมที่หนึ่ง ห้ามล็อกตรงกลางนะครับ ลากมาแตะข้างล่างวงกลมที่สอง จากนั้นกำหนดขนาดไปครับ อาร์ หนึ่งร้อยแปด หนึ่งร้อยแปด บวก หนึ่งร้อยแปด เป็น สองร้อยสิบหก เนาะ อ่ะ อีกวงหนึ่งนะครับ อีกวงหนึ่งเราก็ไม่ต้องกำหนดขนาดอีกก็ได้นะครับ ให้เราสร้างความสัมพันธ์ให้มันโดยการไปที่ คลิกตรงนี้นะฮะ add relation คลิกวงกลมที่หนึ่งวงกลมที่สอง นะครับ แล้วเลือกคำว่า equal นะครับ equal ก็คือ เท่ากัน หรือใครใช้สูตร control แล้วคลิกเส้นก็ได้นะครับ คีย์ลัดก็ได้ไม่ผิด ทีนี้ผมก็จะตัดเส้นที่ไม่ต้องการออก โดยใช้คำสั่ง trim นะครับ trim trim แบบ power trim นะครับ ก็คือคลิกเมาส์ ซ้ายค้างแล้วลากผ่านเส้นที่ไม่ต้องการออกได้เลย นี่คือคำสั่ง power trim นะครับ ตัดออกตัดออก หรือใครจะใช้คำสั่ง trim closest เป็นการ trim ออกทีละเส้นนะครับคำสั่งนี้เห็นไหมฮะ ตัดออกไป ปุ๊บตัดออกไป จากนั้นผมก็จะสร้าง สล็อตตรงนี้ฮะกว้างเจ็ดสิบมิลเนี่ย นะครับ โดยการใช้เส้นตรง ลากมาก่อนเส้นหนึ่ง เป็น guideline ให้เขานะครับ จากนั้นผมก็จะคลิกขวาเลือก select midpoint เพื่อที่จะค้นหาจุดตรงกลางของเขา แล้วกด Control ครับ Control ค้างไว้แล้วคลิกเส้น center line แล้วเลือกคำว่า coincident ให้เส้นมันวิ่งไปอยู่ตรงกลาง เห็นไหมฮะ ถ้าเราดึงดูคลิกเมาส์ซ้ายค้างดึงดู มันจะยืดออกได้นะครับ จากนั้นก็ไปเลือกคำสั่ง three point arc เนาะนะครับ ก็คือสร้างสล็อตสามจุดนะครับ จุดที่หนึ่งคลิกเนี่ย จุดที่สองคลิกนี่ จุดที่สามคลิกบริเวณกลางๆนี่ฮะ ที่สี่ลากออกมาปล่อย นะครับ อ่าผม add dimension อ่าผมไม่ add นะ ลบทิ้งก็ได้ ของใครไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ ไม่ต้อง add เพราะเราจะกำหนดขนาดใหม่นะครับ อ่าตรงเนี้ยผมเอาไว้ก็ได้นะครับ หรือไม่เอาไว้ก็ได้เนาะเพราะเราต้องใส่ค่าเท่าไหร่ครับ ร่องมันสิบหกมิล เพราะฉะนั้น R ก็ต้องเป็นเท่าไหร่ อาร์ แปด นะครับ ใส่ อาร์ แปด เข้าไป แล้วใส่ความกว้างของร่องสล็อตเจ็ดสิบมิล วิธีทำก็คือคลิกขอบวงกลมหนึ่งขอบวงกลมสอง ดึงออกไปครับ แล้วติ๊กครั้งหนึ่งเนาะ ได้ขนาดเท่าไหร่ช่างมัน เราจะไปปรับเอานะครับ จากนั้นเราก็ไปคลิกที่เส้นกำหนดขนาด แล้วไปเลือก leader นะครับ แล้วเลื่อนลงมาครับ เลือกคำว่า max max หนึ่งไปฝั่งซ้าย max สองไปฝั่งขวา ก็คือมันจะเลือกจุดกว้างสูงสุดของจุด arc หรือจุดครึ่งวงกลมนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ป้อนค่าเข้าไปเจ็ดสิบมิล นะครับเจ็ดสิบมิล จากนั้นเราจะกำหนดขนาดตรงนี้ฮะ จากล่างสุดเนี่ยจนถึง center center ของรูสล็อตเนี่ย มันกว้างเท่าไหร่ครับ ก็เอาเจ็ดสิบหกบวกสามสิบเอ็ดเนาะ อ่า center นี้ไปหานี้นะครับ เจ็ดสิบเอ็ด บวกสามสิบหกมันจะเป็นหนึ่งร้อยเจ็ด พอดี นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดเนาะ อ่า อ่าผมกำหนดไม่ถูกอ่าถูกแล้วถูกแล้วหนึ่งร้อยเจ็ดทีนี้เอ่อมัน เอ่อโค้งของสล็อตเนี่ยมันยังขยับได้อยู่นะครับเราต้องเราสังเกตตรงนี้ไหมครับว่าขอบวงกลมตรงเนี้ยรัศมี R ตรงเนี้ย กับรัศมี R ของร่องภายในเนี่ยมันจะอยู่ศูนย์เดียวกันนะครับ อ่าผมก็จะใช้คำสั่งนี้เลยเหมือนเดิมครับกด Control ค้าง คลิกขอบข้างบน คลิกขอบวงกลมตรงนี้แล้วเลือกนะครับ คลิกแล้วปล่อยนะครับแล้วเลือกคำว่า concentric ก็คือเป็นการร่วมศูนย์กัน ถ้าเรากำหนดขนาดครบแล้ว นะครับ เส้นของ เส้นเส้นของงานเนี่ยมันจะกลายเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะครับ เป็นเส้น เขาเรียกว่าเส้น fully defined นะครับ ก็คือไม่มีเส้นไหนอีกแล้วที่คุณลืมกำหนดขนาด เพราะถ้าลืมกำหนดขนาดหรือให้ขนาดไม่ครบ เส้นมันจะกลายเป็นสีฟ้านะครับ จากนั้นผมก็จะทำการ extrude ขึ้นมาเลยนะลูกนะครับ พวกเรา extrude ขึ้นมาเลยนะครับ extrude ขึ้นมาเลยหนาเท่าไหร่ครับ ดูตรงนี้ครับ เอาความหนาตรงนี้ก่อน มันหนา สิบแปด นะ ผมผมยืดความหนาตรงนี้ก่อน สิบแปด มิลนะครับ สิบแปด มิลยืดมาทิศทางมาด้านหน้าตัวเอง ติ๊กถูกนะครับ ติ๊กถูก จากนั้นอันดับแรกเลย save ไว้ก่อนนะครับ save ไว้ก่อนเผื่อไฟดับ เอาสมมติว่าผม save ไว้ หน้าเดสก์ท็อปก็ได้ เอา save ไว้ก่อนหน้าเดสก์ท็อปนะครับ ตั้งชื่อว่า Swivel plate นะครับ พิมพ์เข้าไป S W I V E L P L A T E Swivel plate อ่ะ แกน P L A นะครับ save จากนั้นนะครับ เราจะมาทำการสร้างปีกตรงนี้ฮะ ปีกผนังตรงเนี้ย ของตัว Swivel plate เนี่ย โดยยังไงครับ วิธีสร้างก็ มีวิธีแนะนำที่ง่ายๆนะครับ ให้เราสเก็ตหน้านี้เลยนะครับ สเก็ตหน้าด้านหน้าเนี่ยฮะ เอาเปลี่ยนมุมมอง isometric skeitch ด้านหน้านี้นะ คลิกขวา sketch เลย sketch แล้วก็ ตบ ปุ่ม space bar นะครับ ก็คือคลิก space bar ไอ้กดปุ่ม space bar หนึ่งครั้งนะครับ ปุ่มยาวๆบนคีย์บอร์ดอ่ะ แล้วเราเลือกคำว่า normal to มันก็จะหันหน้าที่เราสเก็ตมาตั้งฉากกับตัวเอง นะครับ จากนั้นเราก็ ใช้คำสั่ง copy เส้นนะครับ copy เส้นเพื่อที่จะ copy ขอบงานตรงนี้ฮะ วิธีทำก็คือคลิกใส่พื้นผิวเลยครับ คลิกซ้ายหนึ่งครั้ง แล้วเลือกคำว่า convert entity ครับ คลิกหนึ่งครั้งปุ๊บเขาก็จะคัดลอกเส้น จากนั้นครับความกว้างของปีกตัวนี้มัน สิบหก ใช่ไหม เราก็ใช้คำสั่งเดิมเลยครับ ตรงนี้ฮะ offset ครับ พิมพ์เข้าไปว่า สิบหก มิล นะครับ เราติ๊กคำว่า select chain ออก นะครับ ถ้าถ้าเราไม่ติ๊ก select chain เนี่ย มันจะเลือกทั้งเส้น ถ้าเราติ๊ก select chain ออก มันจะเลือกแค่เส้นเดียวนะครับอ่าลองดูครับ คลิกปุ๊บ อ่า เห็นไหมฮะ ผมยังไม่เอา bidirection ออกเห็นไหม ผมติ๊กออกนะ เห็นไหมมันจะไปทิศทางเดียว มันไปขวามือใช่ไหมครับ ขวามือเรา ทิศทางมันผิดเนาะ เราก็ใช้คำสั่ง reverse ตรงนี้ฮะ ติ๊กเลย reverse ปุ๊บ เขาก็จะวิ่งมาขวามือ ติ๊กถูกนะครับ ทีนี้ อ่า ผมลืมติ๊กให้เขาโชว์ dimension ไม่เป็นไรกำหนดใหม่แล้วกันนะครับ ให้คำสั่งขนาดกำหนดใหม่แล้วกัน อ่า ทีนี้ สังเกตว่าเส้นมัน อ่า เราซูมไปใกล้เส้นมันยังไม่ต่อใช่ไหมครับ ผมก็ใช้คำสั่ง อ่า ไม่ใช้คำสั่งสิ คลิกเมาส์ซ้ายค้างตรงนี้ฮะ แล้วลากมาแตะเลยครับ แตะจุดเลย มันจะขึ้นไฮไลท์สีส้ม แล้วปล่อย อันนี้เป็นการเส้นสองเส้นเนี่ย เป็นการติดกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นผมก็จะกำหนดความ สูงตัวนี้เท่าไหร่แปดสิบสี่ใช่ไหมแปดสิบสี่ผมก็เนี่ยฮะเอาเส้นตรงมาสร้างแค่นี้ แล้วกำหนดขนาดแปดสิบสี่ครับจากจุด เส้นตรงตรงนี้มาหาตรงนี้ฮะจากจุดศูนย์กลางตรงนี้มาบนสุด เป็น แปดสิบสี่ อ่ะผมก็ได้เส้นนี้แล้วเห็นไหมฮะ พอผมได้เส้นนี้แล้วผมก็ ทำการ ตัดเส้นที่ไม่เกี่ยวข้องออกโดยใช้ power trim ก็ได้นะครับลากผ่าน จากนั้นทำการ extrude ขึ้นมานะครับ extrude ขึ้นมา งานมันสูงเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ สูงสิบห้ามิลใช่ไหมครับเราเปลี่ยนมุมมอง isometric นิดนึง สูงสิบห้ามิลทิศทางถูกต้องนะครับถ้าใครไม่ถูกทิศทางเป็นอย่างนี้ก็ให้เรากดกลับนะครับเป็นการ reverse กลับ ใส่สิบห้ามิล ข้างล่างเนี้ยต้องติ๊กเป็น merge result นะครับต้องให้เขารวมรวมก้อนเนื้อเข้าด้วยกัน นะครับตรงเนี้ย ถ้าใครไม่มีถ้าใครไม่โดนติ๊กก็ให้ติ๊กลูกศรไว้เลยนะครับห้ามติ๊กออก แล้วก็ติ๊กถูกนะครับ อ่าเห็นไหมฮะ ทีนี้นะครับผมจะ ใช้คำสั่งคัดลอกคัดลอก feature ตัวนี้ครับอันนี้เขาเรียกว่าหนึ่ง feature นะครับหนึ่ง feature สอง feature อันนี้ก็คือ feature ที่สอง ผมจะทำการ copy feature ฝั่งนี้ ไปฝั่งซ้ายมือนะครับวิธีทำก็ง่ายๆครับ เข้าไปที่คำสั่งตรงนี้ฮะ mirror นะครับคลิกเมาส์ซ้ายว่างเปล่าบนพื้นผิวก่อน ใช้คำสั่ง mirror นะครับแล้วไปเลือกระนาบที่จะทำการสะท้อนวัตถุมาฝั่งซ้ายมือ mirror ก็แปลว่ากระจกนะครับกระจกก็คือการสะท้อนเนาะ อ่าเราไปที่ระนาบตรงนี้ฮะ ระนาบด้านไหนครับ ระนาบด้าน right นะครับ right ก็คือด้านข้าง อ่าถ้าเราหมุนเมาส์ดูก็คือเปรียบเสมือนตัวเนี้ยเป็นด้านกระจกเพื่อที่จะสะท้อนวัตถุตัวนี้ไปนะครับจากนั้นเราก็มาเลือก feature นะครับคลิกให้มันขึ้นเมาส์ขึ้นไฮไลท์สีฟ้าแล้วมาเลือก feature ตรงนี้ฮะ อ่าแล้วติ๊กถูกนะเห็นไหมฮะเขาก็จะคัดลอกไป ง่ายๆนะครับ ทีนี้ความลึกตรงนี้เขาไม่ได้บอกมาเนาะผมจะสมมุติว่ามันลึกสักสามมิลแล้วสองมิลแล้วกันนะครับผมก็จะทำการตัดสเก็ตนี่ฮะคลิกขวาสเก็ต แล้วตบ spacebar หนึ่งครั้งคลิก normal to กด normal to ให้เขาหันมา จากนั้นเราก็สร้างสี่เหลี่ยมครอบเลยครับ สี่เหลี่ยมเนี่ยลากครอบเลยครับอ่าโทษที ลากครอบเลยนะ ลากครอบเลยประมาณนี้ อ่าก็คือลากที่เมาส์ซ้ายค้างลากมาแตะปุ๊บอะไรมันจะขึ้นสีส้มนะครับ ทีนี้ก็จะ extrude cut ใช่ไหมครับ extrude cut ลงไป สักสองมิล สองมิลลิเมตรนะครับสองมิลลิเมตรอ่าพิมพ์ สอง enter สองครั้งอ่า เขาก็จะทำการตัดออกไปนะครับ อ่าตรงนี้เราได้ส่วนนี้แล้วนะครับส่วนนี้แล้ว <coughs> ทีนี้นะครับ ทีนี้ผม ผมจะให้เรา ตัวนี้เขาเรียกว่ารู counter bore นะครับหรือรูรูบอรูบอลงไปนะครับ เรามาดูว่ามัน diameter เท่าไหร่เนาะ diameter นอก สามสิบ ลึกลงไป หก มิล diameter ใน ยี่สิบเอ็ด มิลทะลุนะครับ อันดับแรกเลยเราก็ใช้ตัวนี้ฮะสเก็ตระนาบนี้ครับ ที่ขวาสเก็ตผิวนี้เอ่อผิวผิวนี้นะครับ สเก็ตแล้วกด space bar normal to เหมือนเดิมนะครับ สร้างเส้น center line ขึ้นมา เป็นเส้น guideline นะครับ เส้น guideline ขึ้นมาก่อน แล้วเราก็มาเอาวงกลมมาสร้างครับ จะเจาะรูเล็กก่อนหรือรูใหญ่ก่อนก็ได้ แต่ผมจะเจาะรูเล็กก่อนนะครับ diameter ยี่สิบเอ็ด มิลทะลุ ผมก็สร้างวงกลมมาแล้วกำหนดขนาด ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตร จากนั้นมันยังเป็นสีฟ้าอยู่เพราะเรายังไม่ได้กำหนดแนวแกน y นะครับ แนวแนวขึ้นข้างบนเนี่ย มันสูงเท่าไหร่ <coughs> สูง สามสิบเอ็ด นะครับ กดนี่ <coughs> กดนี่ สามสิบเอ็ด มิล จากนั้นก็ feature นะครับ extrude cut นะครับ ตัดออกไปเลยนะครับ เลือกคำว่า through all มันก็จะทะลุไป เห็นไหมฮะ ทะลุแล้ว ทีนี้เส้นนอกนะครับ วงกลมนอกเนี่ย รูรูรูบอข้างนอกเนี่ย มันเป็น diameter สามสิบหรือหกเหมือนเดิมครับ แล้วก็คลิกขวา สเก็ตนะครับ normal to นะครับ แล้วเอาคำสั่งวงกลม เอาเมาส์มาแตะนี่ก่อนนะครับ อย่าเพิ่งคลิกอะไรมา มาล่อมันก่อนให้มันขึ้น center วงกลมนะครับ แล้วคลิกลากออกมา ใส่เข้าไป diameter สามสิบ ลึกเท่าไหร่นะ ลึกเท่าไหร่ครับ ลึกหกมิล ผมก็ extrude cut ใส่เข้าไปหกมิลครับ อ่านะฮะเราก็จะได้รูบอลงไปแล้วเห็นไหมครับ สังเกตว่าวงกลมผมมันเป็นเหลี่ยมเนาะ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับเดี๋ยวผมไปปรับคุณภาพของเส้นนิดนึงนะครับ อ่า ไปที่ document property เนาะ image quality นะครับ แล้วก็ดึงมาประมาณกลางๆหน่อยนะครับ ซี พี ยู ผมไม่ได้สูงนะครับตัวนี้ ดึงไปพอประมาณนี้ อ่า นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้คำสั่งสุดท้ายนะครับ เรามาเจาะรูเห็นไหมฮะ เจาะรูผ่านตรงนี้ รูเจาะ diameter สิบสาม ทะลุทั้งสองฝั่งเลย วิธีทำก็อย่างนี้ฮะ ผมสเก็ตด้านนี้เลยนะครับ คลิกขวา สเก็ต แล้ว normal to มาหาตัวเองนะครับ สร้างวงกลมขึ้นมา diameter เท่าไหร่นะครับ สิบสาม ระยะ ลงข้างล่าง สิบห้า อ่ะแกน x สิบห้า แกน y สิบสาม แล้วกัน แกน x สิบห้า นะครับ ลงมาเท่าไหร่ครับ ลงมา สิบสาม อ่า จากนั้นทำไงครับ จากนั้นเราก็ตัดทะลุเลยนะครับ feature extrude cut แล้วเลือกคำว่าเปลี่ยน isometric นิดนึง เลือกคำว่า choose all อ่าเขาจะตัดประมาณนี้นะครับ ตัดประมาณนี้ อ่า ตรงนี้ผมว่าไม่ใช่สองมิลนะนี่เพราะว่าน่าจะลึกสามมิล นะครับก็ ให้เราแก้ไขตรงนี้นะครับ อ่าเรามาดูว่า feature นี้มันเท่าไหร่ เพราะเขาไม่บอกขนาดมาเนาะ ผมก็คลิกขวา edit feature นะครับแล้วเปลี่ยนความลึกเป็น สามมิลหายไหม สามมิล สามมิลนะครับเอาแบบให้ถูกไหมเนี่ย สิบห้า เช็คนิดหนึ่งนะครับ จากนี้มานี่ เช็คนะครับวิธีเช็คก็คือเข้าไปที่ Overload นะครับ คลิก Measure คลิกนี่มาหา Center วงกลม เปลี่ยนตรงนี้ครับ เปลี่ยนให้เป็น x y z สิบห้ามิล สิบห้ามิลสิบสามมิล สิบแปด อ๋อมันมันลึกอ๋อ โอเคนะครับ ความกว้างตรงนี้ผมใส่ไปสิบห้ามันไม่ถูกนะครับผมต้อง extrude ไปที่สามสิบนะครับ อ่าเห็นไหมฮะเบอร์ละสามสิบมิล โอเคเนี่ยมันถึงจะถูกนะครับงานเราก็จะได้ ประมาณนี้นะครับเป็นประมาณนี้ หวังว่าคลิปนี้ก็เป็นประโยชน์สำหรับอีก หนึ่ง หนึ่งการสอนแล้วกันนะครับอาจจะพูดเร็วหน่อยเนื่องด้วย ผมทำในเวลาสอนด้วยนะครับก็ขออภัยด้วยนะครับหวังว่าคงเป็นประโยชน์กับนักเรียนนักศึกษา ทุกคน นะครับผม แล้วก็เซฟนะครับ สำหรับงานนี้ก็ขอจบการ เขียนเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ